ครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคู่ไทยนั้นพบกับจีนในรอบรองชนะเลิศนะฮะคุณผู้ชมกลายเป็นประเทศจีนสามารถเอาชนะไทยไปได้คือ3-2 เซตก็ต้องบอกเลยว่าสาวไทยเราสู้สุดความสามารถแล้วคุณผู้ชมฮะวันนี้ฮะผมจะพาคุณไปส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามารับชมผลคะแนนของไทยกันก่อนนะครับเซตแรกนั้นไทยสามารถเอาชนะจีนไปคือ 25-19 เซตที่ 2 ไทยแพ้จีนไปคือ 25-20 เซตที่ 3 เราแพ้จีนไปคือ 25-14 และเซตที่ 4 ไทยสามารถเอาชนะจีนไปคือ 25-23 และเซตสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆฮะคือเซตที่ 5 จีนสามารถเอาชนะไทยไปคือ 15-10 ก็ต้องบอกเลยว่าสาวๆไทยเราสู้สุดความสามารถแล้วนะคุณผู้ชมมีเท่าไหร่ก็ใส่เต็มชัชชุออนโมกศรีบีมพิชยาโกกรัมพรพันธ์ทุกคนฮะที่เป็นตัวจริงและตัวสำรองทำหน้าที่ได้อย่างสุดความสามารถแล้วคุณผู้ชมฮะแต่ยังไงก็ตามแต่เนี่ยประเทศไทยเราจะได้เข้าชิงในที่3นะครับผู้ชมหรือว่าอันดับ3นั่นเองนะฮะจะไปพบกับใครอันนี้ต้องรอลุ้นแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นเวียดนามฮะเพราะตอนนี้เวียดนามกับญี่ปุ่นกำลังแข่งกันอยู่ผมขอบอกผลล่วงหน้าได้เลยครับคุณผู้ชมว่าไทยจะได้พบกับเวียดนามและเวียดนามจะได้สมใจกับไทยอย่างแน่นอนฮะและในที่สุดเนี่ยเราก็ได้ลงเอยกันสักทีไทยและเวียดนามเราต้องมาลุ้นกันสินะว่าเธอกับฉันใครจะได้ที่ 3 ก่อนรับชมวิดีโอถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่อง One Master ของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเรื่องวอลเลย์บอลและเรื่องกีฬานะครับคุณผู้ชมฮะถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคอมเมนต์กันเลยครับคอมเมนต์แรกนะครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้มาบอกไว้ว่าในที่สุดประเทศของฉันก็จะได้พบกับประเทศของคุณถึงเราจะไม่ได้ไปสู่รอบชิงแชมป์แต่ในรอบรองแชมป์พวกเราต้องมาลุ้นกันแล้วว่าใครจะได้แชมป์ที่3ไปรอลุ้นกันระหว่างไทยและเวียดนามฉันหวังว่ารอบนี้ประเทศไทยจะหูตาสว่างขึ้นอย่างแน่นอนว่าเวียดนามของเรามีพัฒนาการการบล็อกบอลการเซฟบอลที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนประเทศไทยคุณเตรียมตัวไว้ได้เลยเวียดนามเราพร้อมที่จะโค่นคุณแล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่กำลังแข่งขันกันอยู่เลยแต่ฉันก็คาดเดาผลได้ว่าเราจะพ่ายแพ้ญี่ปุ่นไปตอนแรกฉันคิดว่าเราจะสามารถสู้ญี่ปุ่นได้ซะอีกแต่ฉันเห็นสกอร์แล้วว่าประเทศเวียดนามของเรายังไม่อาจสามารถสู้กับประเทศญี่ปุ่นได้เขาจะไปพบกับจีนส่วนเราจะมาพบกับไทยและครั้งนี้เราจะพิสูจน์ให้ไทยเห็นว่าพวกเรามีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดมากเพียงใดฉันหวังว่าประเทศไทยและประเทศเวียดนามจะมีความภาคภูมิใจและความพอใจในการแข่งขันครั้งนี้ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 29 คอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้มาบอกไว้ว่าสิ่งที่ประเทศไทยไม่สามารถทำได้กับญี่ปุ่นแต่พวกเราสามารถทำได้ในเซตที่ 3 ประเทศเวียดนามของเราสามารถพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มากล่าวไว้ว่าประเทศไทยถ้าในเซตสุดท้ายเซตที่ 5 ถ้าเขาเสิร์ฟไม่พลาดหรือว่าเป็นการหยอดบอลแล้วไม่พลาดประเทศไทยมีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะประเทศจีนได้เลยไม่เป็นไรพวกคุณทำได้ดีแล้วการเล่นมันก็แบบนี้แหละการกีฬาก็แบบนี้มีแพ้ก็ต้องมีชนะประเทศไทยพวกคุณเก่งมากๆที่สามารถต่อกรกับประเทศจีนได้ดีขนาดนี้และฉันหวังว่าในการเข้าชิงรอบที่ 3 คุณจะสามารถโค่นเวียดนามได้คือ 3-0 เซตฉันเชื่อมั่นว่าประเทศไทยต้องทำได้คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นชาวมาเลเซียคนนี้ได้ประกล่าวถึงทีมจีนไปว่าหวังอีฟานเธอเป็นกัปตันทีมและเธอมีอายุน้อยที่สุดแต่ความสามารถของเธอนั้นมันหลากหลายมากๆการตีบอลของเธอนั้นมีความแม่นยำเขาขึ้นตบทีไรประเทศไทยเป็นอันต้องเสียแต้มและนี่แหละคือความน่ากลัวของประเทศมหาอำนาจอย่างจีนไชน่าพวกคุณน่ากลัวจริงๆเซียคอมเมนต์ต่อมานะครับก็เป็นของชาวมาเลเซียอีกคนหนึ่งฮะได้มาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ไว้ว่ายังมีอีกหนึ่งคนนะที่ตัวสูง มากๆนั่นคืออู้มุ่งเจียเขาขึ้นตบทีไรประเทศไทยต้องเสียแต้มทุกทีต่อให้ประเทศไทยสามารถบล็อกบอลเขาได้แต่นั่นก็น้อยมากๆเพราะเธอสามารถตีฉีกตีมุมได้ดีมากๆประเทศไทยพวกคุณเก่งมากๆแล้วในการต่อกรกับประเทศจีนได้ฉันหวังว่าต่อไปประเทศไทย U20 และทีม B ของประเทศไทยจะมีการพัฒนาขึ้นนะถึงในครั้งนี้พวกคุณจะมีทีม A มาช่วยหลายคนก็ตามคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมก็เป็นชาวมาเลเซียอีกคนหนึ่งฮะได้มากล่าวถึงพรพันธ์เกิดปราดไว้ว่าเธอทำหน้าที่การเป็นกัปตันทีมได้สมบูรณ์แบบแล้วพรพันธ์ขาดอย่างเดียวคือการบล็อกบอลประเทศของเธอไม่มีตำแหน่งการบล็อกบอลที่ยอดเยี่ยมถ้าหากประเทศของเธอนั้นมีอย่างทัดดาวนุกแจ้งและจรัสพร2คนนี้มายืนคู่กันฉันคิดว่าประเทศไทยจะสามารถบล็อกบอลได้แต่อย่างว่าแหละนี่เป็นรายการเล็กๆเท่านั้นแค่รายการ AVC ศึกชิงแชมป์โลกยังรอพวกคุณอยู่ประเทศไทยและพรพันธ์เธอจะพาทีมไทยไปสู่เวทีโลกคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นชาวฟิลิปปินส์คนนี้ได้มากล่าวถึงธนชาไว้ว่าเธอสามารถเล่นได้ดีแล้วธนชาเธอเพียงขาดแค่เรื่องของการอบรมการฝึกฝนฝีมือและการขัดเกลาให้มากขึ้นฉันเชื่อว่าต่อไปเธอจะเป็นกำลังหลักให้กับประเทศไทยเธอเล่นได้ดีมากๆฉันหวังว่าการเสิร์ฟของเธอจะไม่พลาดบ่อยแบบนี้และต่อไปเธอต้องเป็นกำลังสำคัญให้แก่ประเทศไทยและฉันจะรอคอยวันนั้นนะคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นชาวสิงคโปร์คนนี้ได้มากล่าวถึงบีมพิชยาก๊กรัมย์ไว้ว่าเธอทำตำแหน่งได้ยอดเยี่ยมแล้วการตีของเธอนั้นมีความหลากหลายการเล่นตำแหน่งของเธอนั้นขาดเธอไม่ได้จริงๆต่อให้เป็นทีมศูนย์ผสมแต่ถ้าหากไม่มีเธอประเทศไทยอาจจะเละกว่านี้ก็ได้แต่ในศึกครั้งนี้ฉันยอมรับว่าทั้งสองคนเล่นได้เก่งมากๆทั้งชัชชุอรโมกศรีและบีมพิชยาก๊กรัมย์และชาวสิงคโปร์อีกคนนึงก็ได้มากล่าวชื่นชมลิเบโรของประเทศไทยนั่นคือเอสุภัตตาครับเขาได้มาบอกไว้ว่านี่เป็นลิเบโรที่ยอดเยี่ยมจริงๆประเทศไทยคุณไปเฟ้นหาเขามาจากไหนขนาดเขาโดนประเทศจีนตีใส่ไม่รู้กี่ครั้งเขาก็ยังสามารถงัดบอลขึ้นมาได้เธอมีส่วนสูงที่ไปถึง170เซนติเมตรด้วยซ้ำเธอเก่งมากๆเอสุภัตตาคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมเป็นนักวิชาการของชาวสิงคโปร์คนนี้ได้มาวิเคราะห์เกมที่ไทยพบกับจีนไว้ว่าประเทศไทยเขาแพ้บอลเร็วก็แค่นั้นเองฉันสังเกตดูแล้วไม่ว่าจะเป็นกัปตันทีมวังอี้ฟ่านที่มีอายุน้อยที่สุดภายในทีมเธอมีอายุเพียงแค่17 ปีแต่ในการเล่นของเธอนั้นมันหลากหลายมากๆสไตล์การตีของเขาคล้ายกับญี่ปุ่นจริงๆการตีฉีกมุมการตีมุมตรงการตีแทรกระหว่างกลางเขาสามารถทำได้ยอดเยี่ยมและนี่คือความยอดเยี่ยมของประเทศมหาอำนาจอย่างประเทศจีนและประเทศไทยคุณต่อกรได้ดีคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้มาบอกไว้ว่าฉันเสียใจจริงๆที่ประเทศไทยพลาดโอกาสที่สำคัญขนาดนี้ไปแต่ไม่เป็นไรนะฉันคิดว่าการชิงที่3ก็ไม่แย่สำหรับทีมไทยเพราะนี่คือรายการเล็กๆที่ชื่อว่า AVC ครับต่อไปพวกคุณต้องไปแข่งในรายการชิงแชมป์โลกฉันจะบอกไว้ว่าชาวอาเซียนทุกคนส่งกำลังใจให้ตัวแทนของชาวอาเซียนของพวกเราประเทศไทยคือ number one และเป็นที่หนึ่งตลอดกาลสำหรับฉันฉันรักประเทศไทยและพรพันธ์เธอยอดเยี่ยมคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาวิเคราะห์เกมไว้ว่าในวันพรุ่งนี้วันที่ 29 ไทยจะพบกับเวียดนามถ้าเกิดเวียดนามเผลอๆสามารถเอาชนะทีมไทยได้เวียดนามเขาจะคุยโวไปถึงชาติหน้าเลยคุณเชื่อไหมตั้งแต่ลูกหลานของเขายันบรรพบุรุษของเขาเขาก็จะขุดขึ้นมาคุยและนี่แหละคือความเป็นเวียดนามของเขา และชาวอินโดนีเซียคนนี้ก็ได้มาบอกไว้ว่าก็ดีสิบรรพบุรุษของฉันจะได้มีเพื่อนคุยท่านจะได้ไม่เหงาท่านอยู่ในหลุมคงจะเหงาหน้าดูและที่นั่นคงจะหนาวมากๆฉันเชื่อว่าถ้าเกิดพวกเขาได้มาอยู่ด้วยก็คงจะดีอย่าลืมบอกเวียดนามให้มาคุยโวโอ้อวดให้กับบรรพบุรุษฉันฟังเขาคงจะมีความสุขมากๆสำหรับบรรพบุรุษของฉันล่าสุดประเทศอินโดนีเซียเขาจะไปปลุกผีขึ้นมาคุยด้วยซะแล้วเวียดนามเตรียมตัวกระเจิงเลยคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นชาวฟิลิปปินส์คนนี้ได้มากล่าวชื่นชมเอสุภัตตาไว้ว่าลิปโปโลมีไม่กี่คนหรอกที่สามารถรับบอลเร็วได้มากขนาดนี้และคุณเป็นหนึ่งในนั้นไม่ทราบว่าชื่อเล่นคุณชื่อ A ถูกต้องหรือไม่ A นั้นมีความหมายนะ A นั่นคืออันดับหนึ่งพยัญชนะของภาษาอังกฤษมีทั้งหมด24ตัวซึ่งคุณคือ A และคุณอยู่อันดับที่1คอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมเป็นชาวมาเลเซียคนนี้ได้มาบอกไปว่าฉันดูการแข่งขันในรอบนี้แล้วประเทศไทยคุณจะได้เข้าชิงกับประเทศเวียดนามและแน่นอนพวกคุณจะต้องสามารถชนะเวียดนามได้แน่แต่เวียดนามรอบนี้ต้องบอกเลยว่าการเซฟการบล็อกของเขานั้นไม่ธรรมดาพวกคุณอย่าประมาทเขาเชียวประเทศเวียดนามเขามีดีของเขาพอควรถึงเขาจะเป็นประเทศที่ขี้คุยขี้โม้โอ้อวดก็ตามแอดมินไม่ได้พูดนะชาวมาเลเซียเป็นคนพูดคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้มากล่าวไว้ว่าฉันไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นเพราะชาวเวียดนามของเรานั้นพกความมั่นใจมาอย่างเต็มที่เราต้องได้ที่3ประเทศไทยจะตกรอบก็ครั้งนี้แหละคุณรอดูได้เลยเพราะว่าการบล็อกของเรานั้นเหนียวแน่นเราเล่นกับญี่ปุ่นก็แสดงให้พวกคุณเห็นแล้วว่าพวกเราแข็งแกร่งขึ้นมากเพียงใดญี่ปุ่นกับเราเล่นก็ได้อย่างสูสีโดยเฉพาะเซตที่2และในเซตที่3ที่พวกเราสามารถเอาชนะญี่ปุ่นไปได้นี่แหละพวกเราเก่งขึ้นมากจริงๆและพวกเราจะสามารถชนะประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นชาวเวียดนามคนนี้เป็นตาแก่ใช้รูปโปรไฟล์หัวเถอคนนี้ได้มาคอมเมนต์ไปว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันก็เชื่อว่าเวียดนามเราจะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้เพราะพวกเขานั้นมีแค่ทีม B และทีม A แค่ไม่กี่คนและตอนนี้พวกเขาก็พ่ายแพ้ประเทศจีนไปแล้วคือ3-2 เซตและสกอร์ของเราที่พบกับญี่ปุ่นนั้นออกมาดีกว่าประเทศไทยเราเชื่อว่าเราจะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้คุณรอดูได้เลยฉันการันตีแอดมินรู้สึกอุบาทในเสียงของตัวเองขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชมที่ทำให้รำคาญหนังหูคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมเป็นพี่น้องชาวไทยเราฮะได้มาพูดถึงเวียดนามไว้ว่าปล่อยให้ประเทศจักรวาลเขาโม้ต่อไปเถอะพวกเขาเล่นอยู่ในจักรวาลเดี๋ยวได้เจอกันแน่ในรอบชิงชนะเลิศรอบที่3ได้เจอกันสมใจแล้วเวียดนามแล้วพวกเองจะรู้ว่าพวกข้าเป็นใครและฉันขี่ไอ้ทุยแล้ววิ่งลุยท้องนาคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นพี่น้องชาวไทยเราอีกคนหนึ่งไว้ว่าจะประมาทเหงียนเชียวนะรอบนี้มันเล่นกับญี่ปุ่นได้แข็งแกร่งจริงๆถ้าเกิดว่ามาเจอกับประเทศไทยเราอาจจะแพ้มันก็ได้และถ้าเกิดพวกเราแพ้มันมันจะโม้ไป3บ้าน8บ้านได้ยินตั้งแต่หน้าซอยยันหลังซอยเพราะฉะนั้นประเทศไทยพวกเราห้ามประมาทพวกมันและประเทศไทยพวกเราจะถล่มพวกมันคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชมเป็นชาวฟิลิปปินส์คนนี้ได้มากล่าวชื่นชมหัตถยาไว้ว่าเธอสามารถบล็อกบอลของทางจีนได้ยอดเยี่ยมแต่การบล็อกบอลของเธอแค่คนเดียวไม่สมบูรณ์แบบเธอขาดอีกหนึ่งคนไปนะที่มาบล็อกบอลช่วยนั่นคือคนที่ไม่ได้มาด้วยเธอชื่ออะไรเธอชื่อว่าทัชดาวนึกแจ้งเธอไม่ได้มาแค่นั้นเองแหละและต่อจากนั้นก็มีชาวฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งได้มากล่าวเสริมทัพกับชาวฟิลิปปินส์คนแรกไว้ว่าเธอชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งแต่เธอน่ารักมากๆภายในทีมของเธอเธอไม่ได้มาครับเธอชื่อทัดดาวนึกแจ้งครับคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาได้ประกาศไว้ว่ารู้ไหมว่าชาวเวียดนามเขาพูดอะไรบ้างเขาบอกว่าประเทศไทยจะพ่ายแพ้เขาในรอบชิงที่3เพราะอะไรรู้ไหมเพราะแต้มของพวกเขาที่เจอกับญี่ปุ่นนั้นไม่ได้นำขาดเหมือนกับไทยเจอกับญี่ปุ่นเขาเชื่อว่าเขาจะสามารถเอาชนะไทยได้อย่างง่ายๆคงไม่ได้ยากเพียงใดและเขาเชื่อว่าเขาจะเป็นที่หนึ่งในครั้งนี้หมายถึงว่าที่3 ครับเอาที่สบายใจเลยครับเวียดนามฮะแล้วแต่เลยฮะจะทำอะไรก็ทำฮะและความคิดเห็นสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมมาจากประเทศจีนอันนี้หลุดมานะคุณผู้ชมเพราะว่ามาจากไชน่าผมเช็คดูอย่างละเอียดแล้วฮะเขาได้มากล่าวไว้ว่าทีมไทยเล่นได้ดีมากสามารถเล่นกับประเทศจีนทำให้ประเทศจีนของเรานั้นกดดันอยู่ไม่น้อยประเทศไทยพวกคุณพัฒนาขึ้นจริงๆและฉันหวังว่ารอบหน้าพวกคุณจะผ่านเข้ารอบชิงมาเจอกับเรานะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนและชาวเวียดนามซะส่วนใหญ่นะฮะคุณผู้ชมที่ได้ออกมาคอมเมนต์อยู่ณที่นี้เนี่ยนะฮะก็คุณผู้ชมนะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยสามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden.